ในส่วนของพื้นที่ชายแดนตอนนี้โดยเฉพาะที่อุบลราชธานีที่น้ำยืนนะคะโดยเฉพาะจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุที่ช่องบกรวมทั้งพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์เองนะคะตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดนะคะรวมทั้งพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตอนนี้ก็มีการอพยพกันไปรวมทั้งโรงพยาบาลในพื้นที่ชายแดนก็มีการปิดให้บริการและก็อพยพเข้ามาเช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งสถานการณ์กันแน่ค่ะเพิ่นบอกว่าตอนนี้ยังตึงเครียดอยู่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปไปที่อำเภอน้ำยืนนะคะเพิ่นบอกว่าบ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายกระสุนปืนใหญ่ยิงข้ามฟากเข้ามาจากกัมพูชาก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนหลายหลังรวมทั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตนำนั่นเองค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปนะคะเมื่อช่วงสายๆของเมื่อวานนี้ค่ะไปที่น้ำยืนอุบลราชธานีค่ะเพิ่นบอกว่าได้เกิดเหตุปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาก็ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่เกิดความหวาดกลัวหลังจากเกิดเหตุนะคะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณก็ได้มีคำสั่งให้อพยพพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอำเภอน้ำยืนจำนวนสามตำบล สามสิบเก้าหมู่บ้านและก็อำเภอน้ำขุ่นจำนวนหนึ่งตำบลห้าหมู่บ้านตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังกรณีพิพาทตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงประชาชนด้วยพาหนะต่างๆพร้อมกับพลขับและก็ชุดชรบภายใต้การอำนวยการของนายอำเภอทั้งสองอำเภอให้เร็วที่สุดและกามายังศูนย์พักพิงกว่าหกสิบจุดที่ได้จัดเตรียมไว้นั่นเองค่ะ
สำหรับประชาชนบางส่วนครับที่ได้ บ่ได้ออกจากนอกพื้นที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ได้นำประชาชนที่หลงเหลือมาหลบซ่อนในหลุมหลบภัยเพื่อหลบหนีถึงสถานการณ์เลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นตามแผนเผชิญเหตุที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีทางจังหวัดก็ได้เร่งสำรวจประชาชนที่ตกค้างครับพร้อมจัดเวรยามดูแลทรัพย์สินและสัตว์เลี้ยงของประชาชนทั้งนี้ยังมีประชาชนบางส่วนโดยเฉพาะหัวหน้าครอบครัวที่ยังคงอยู่ในบ้านเพื่อดูแลบ้านต่อไปซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ได้มีการอพยพคนออกจากอำเภอน้ำยืนไปแล้วจำนวนกว่า สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คนคิดเป็นร้อยละแปดสิบและกับประชาชนตำบลโดมประดิษฐ์จำนวน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก คนคิดเป็นร้อยละแปดสิบครับจากการอพยพที่เกิดขึ้นส่งผลให้ถนนบริเวณเส้นทางเดชอุดมน้ำยืนมีรถทยอยออกจากพื้นที่ตลอดทั้งวันนะครับโดยได้มีการเก็บทรัพย์สินและของมีค่าที่จำเป็นพร้อมครอบครัวมุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่ที่ปลอดภัยเพื่อให้พ้นวิกฤต พ้นวิธีการยิงนะครับที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ส่งผลให้มีการจราจรในบางช่วงบางตอนติดขัดและการในบางช่วงเองก็มีรถวิ่งเต็มทั้งสองเลนขณะที่ห้างสรรพ ในขณะที่ห้างสรรพสินค้านะครับปั๊มน้ำมันและก็ร้านค้าต่างๆในพื้นที่ก็ได้ปิดให้บริการครับ
ค่ะเมื่อวานนี้เราจะเห็นในโลกโซเชียลนะคะมีการแชร์กันและก็มีการติดแฮชแท็กนำนะคะว่าเขมรเริ่มก่อนนะคะเรื่องของการปะทะกันนั่นเองค่ะโดยความเสียหายและก็ผลกระทบจากวิถีกระสุนที่ยิงมาตกในพื้นที่ของบ้านเรือนก็ได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนสองหลังน้ำกันก็คืออยู่ที่บ้านโพนทองหมู่เก้าและก็เสียหายเกือบทั้งหลังอีกจำนวนหนึ่งหลังก็คืออยู่บ้านกุดเชียงหมุนอยู่หมู่แปดตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนซึ่งที่บ้านหลังนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งรายก็คือนางออนศรีโจรสานะคะอายุเจ็ดสิบปีเป็นภรรยาของนายปอดส่วนนายปอดอายุแปดสิบหกปีได้รับบาดเจ็บที่แขนและก็ขาขาดนอกจากนี้ก็ยังมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนสองรายซึ่งจุดที่กระสุนปืนใหญ่ตกใส่ห่างจากบริเวณที่มีการปะทะเพียงแค่สามสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะนี่คือการโจมตีพลเรือนที่บ่มีอาวุธหรือว่าบ่มีทางที่จะสู้ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอน้ำยืนไปฟังเสียงพี่น้องประชาชนกันค่ะ
อืม ครับ
ที่บ้านครับพี่
ก็ประมาณสัก ห้าโมง
ครับ ตอนนั้นทำอะไรอยู่ครับพี่
ซึ่งผม ร่วมกับคณะหมู่บ้านนะอยู่ศาลากลางหมู่บ้าน
ครับ
นะครับ นี่ห่างจากหมู่บ้านของผมประมาณสักร้อยห้าสิบเมตร
ครับ
แล้วกระสุนก็โดนไอ้สะเก็ดกระสุนปืนใหญ่โดนหลานชายผมด้วย
ครับ
เข้าข้างหลัง
ครับ
ตอนนี้เคสแดง
ครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลเดชอุดม
ครับ
ครับ ส่วนเจ้าของบ้าน ยายแกเป็นคน คนต่างด้าวแกเสียชีวิตแล้ว เจ้าของบ้านนี่ยายกับตา ยายเสียชีวิตแล้ว นะครับ
ยายเสียเพราะอะไรเสียชีวิต
เสียเพราะ ขาขาดกระสุนปืนใหญ่
ยายด้วยเหรอ
ยาย
ชื่ออะไร
ยายหุ่ง
ยายหุงก็ตายแล้ว
ยายหุ่งตายแล้ว
บ่เหลือหยังครับบ่เหลือหยังหยังก็บ่ยังเงินไอ้ใบธนาคารธนาคารอยู่นี่บ่บ่บ่เห็นมันหายไปไส
เอกสารบ่เหลือทรัพย์สิน
บ่บ่เหลือครับบ่เหลือทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านบ่มีหยังเลยเดือเบิดเลยบ่มีหยังหาบ่เห็นเลย
ต่อจากนี้ไปสิเฮ็ดจั่งใด
บ่เห็นจักอย่างครับไปเบิดเลย
สิเฮ็ดจั่งใดต่อตอนนี้
มันก็ต้องไปแกล้งเขาแล้วครับแกล้งทางอำเภอ เพราะว่าเหตุการณ์เขาเป็นอย่างที่เขาไปแกล้งทางอำเภอ
อยากอยากให้ทางรัฐเขามาเบิ่งช่วยเหลือจั่งใดต่อจากนี้ไป
ก็อยากให้มาซอยอยู่ครับ
เอออยากให้ช่วยอิหยังแหน่อยากได้อิหยังแหน่ตอนนี้
โอ้จะหลายอย่างอยู่แล้วครับให้มันสภาพเดิมขึ้นมานะนะครับก็คือโอเค กับบริถืออย่างหลายเพราะว่าเฮาบ่เสียชีวิตนะครับ ก็ซอยที่ว่าให้มันสภาพเดิมให้มันเป็นสภาพเก่าขึ้นมา